สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามตับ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 วันนี้เรามีที่เราจะพูดถึงอวัยวะที่ใหญ่
<laughs> อ่า ครับผม
ในร่างกายของคนเรานะคนสัญจร
คือ หลังจากพูดเรื่องบำรุงมาเยอะ
ใช่
เรื่องบำรุงกำลังเรื่องอะไรมาเยอะ พวกกล้ามเนื้อมาเยอะ วันนี้มาลงที่ตับตับ
ตับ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 นะครับเอาโรคตับไม่ดื่มก็เป็นได้ดื่มก็เป็นได้คนสัญจร
อืม โอ้สรุปแล้วคือ ไม่ว่าใครที่ไหน
เนอะ
โรคพวกนี้ก็เป็นได้หมด
เอาอย่างนี้พฤติกรรมมาจากการ
อืม มันไม่เลือก กินนี่แหละครับ จากปากของเรา
เอา คนสัญจร
อืม
ถ้าเป็นไขมันพอกตับคุณว่ามันเกิดจากอะไร
โห หมูกระทะอย่างเงี้ย
อาหารที่มีตับเอ้ยอาหารที่มีไขมันเยอะมากมาย
อืม เค เอฟ ซี อย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
เออ
คือยกตัวอย่างง่ายๆ
อ่าฮะ
ลำพังพวกทอดไข่ทอดอะไรแล้วก็ทานกันบ่อย
อ่าฮะ
คือพวกนี้ก็เป็นจุดชนวนเหมือนกันอ่ะ อืม
เรามาทราบกันก่อนคนสัญจรเพราะว่าแฟนคลับก็คงอยากจะรู้ว่าโรคตับเกิดจากอะไร
ครับ เออ
นะครับและตับมีหน้าที่อย่างไร
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ตับเกิดจากอะไรโรคตับนะครับ
อืม
โรคตับนี้เกิดจากนะครับการอักเสบนะครับแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมการกิน
อืม การกินของเรา
และมีพังผืดไปเกาะ
โอ
ไขมันไป้เกาะ
พวกไขมันมันก็สุดยอดนะ
ทำให้ตับเนี่ยมันอักเสบเรื้อรังท่านผู้ชมไม่มีการยืดหยุ่นได้
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับโรคตับเกิดจากพฤติกรรมการกิน
อืม
มากมายท่านผู้ชมไม่ดื่มก็เป็นได้ดื่มก็เป็นได้
เพราะว่าเราทานของมันๆเข้าไป
อย่าลืมนะว่าเคมีเนี่ยตับเนี่ยมันก็มันก็ไปลงที่ตับเหมือนกันนะ
มันก็ลงมันก็ต้องผ่านเหมือนกัน
คนสัญจร
ตับก็จะเอาไป อ่าผลิตเป็นพลังงาน
ต่างๆอ่าต่างๆมากมาย
มาให้ร่างกายเรา
และไปกรองด้วยอะไรต่างๆมากมายนะครับ
ใช่ใช่
ทีนี้มันเป็นผลพวงอย่างไงท่านผู้ชมเราก็จะมาทราบกันว่าตับมีหน้าที่อย่างไรคนสัญจร
อือฮึ ครับผมอืม
ตับเนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่พอสมควรท่านผู้ชมในร่างกายของคนเรา
อ่า โอ้มันก็ ใหญ่อยู่นะ
เออไม่รู้ว่าผมเป็นหรือเปล่านะผมเจ็บๆอยู่
<laughs>
ทีนี้เราก็มาพูดกันนะครับว่าตับเนี่ยมีหน้าที่การผลิตโปรตีน
ครับว่า อ๋อหนึ่งละ
ฮอร์โมน
โอเคเลยเออ
นะครับ และก็อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือด
โอ้เยอะครับ เยอะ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 
เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันมีผลพวงต่อการทำงานต่อระบบอวัยวะอื่นๆไม่ว่าจะเป็น่ไตหัวใจ
อืม อ่า ใช อืมเพราะว่าทุกส่วนไง
นะครับ
เพราะว่ากระเพาะเราเลย ย่อยอาหารใช่ไหม
ครับ
ย่อยเสร็จก็ส่งมาที่ตับอยู่ดีอะ
ใช่แล้วตับเนี่ยจะทำการกลั่นกรอง
ตับ อืมการกรองควรจะแยก
กลั่นกรอง
ผลิตไปไหนอะไรยังไง
อ่า
โอ้
แล้วก็ส่งไปที่ไตบ้างไปส่งไปที่หัวใจบ้างไปส่งไปที่อ่า
<laughs>
กล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายื
อ มสุดยอดเลย
นะคนสัญจร อันนี้ก็คือเป็นการทำงานของตับท่านผู้ชมไม่ดื่มก็เป็นได้ดื่มก็เป็นได้นี่สิ
คือ แล้ว เออนี่
มัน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 มีหัวข้อที่
ใช่
ที่เรามีปัญหา
เอาล่ะ ทีนี้
อ่า
แล้วสมุนไพรอย่างไทย ๆ เราเนี่ย เราจะใช้ตัวไหนที่สามารถที่จะแก้โรคตับได้
อย่างนี้คนสัญจรคือตับเนี่ยมันก็จะผลิตในสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีมันก็จะขจัดออกไปมันมีสารพิษมาเกาะเยอะแยะมากมาย
เออ อืม ใช่ มัน มันก็จะผลิตมาเพื่อหักล้างกันไป
อ่า สมุนไพรที่นะครับในการบำรุงตับก่อน
อืม อา
เราจะใช้สมุนไพรหญ้าหวานหรือสเตเวีย
โอ้ เฮ้ย จะ
เราต้องอ่าบำรุงตับฟื้นฟูตับ
ได้ ร เคยทำคลิปเลยเรียนรู้กันมาเนี่ย มันเกี่ยวกับ เอ่อ เบาหวานไหมอะ?
มันบำรุงตับด้วย
เฮ้ย
บำรุงหัวใจได้ด้วยนะครับ
นี่ครับ คือนี่
โรค โรคเกี่ยวกับไขมันความดันโลหิตสูงนี้ก็ได้ด้วยไขมันในเลือดสูงเนี้ย
อืม นี่แขนงหนึ่งนะครับ หญ้าหวาน
เออ
เรามาพูดกันเลย
และที่สำคัญ
อืม
เพิ่มพละกำลังวังชา
อ๋อ
อันนี้ก็คือหญ้าหวาน
ไอ้นี่ที่เราก็ทำคลิปไปหลาย ๆ คลิป ทีนี้เราหันกลับมาเกี่ยวกับตับ
ใช่
นั่นคือหญ้าหวานเนี่ย
หญ้าหวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าภาษาอังกฤษว่าสเตเวียท่านผู้ชม
อืม ครับ โอ้โฮ
และก็เป็นพื้นเพทางละตินอเมริกา
เออ
นะครับเอกวาดอร์บราซิลนะครับทางนู้นชิลี
ครับ ครับ อืม
ทาง ประเทศอเมริกาใต้นะ
อืมอา
อันนี้อันนี้คือความเป็นมาของเขาแล้วประเทศไทยได้นำเอามาปลูกแต่ที่สำคัญเรามาปลูกในแปลงบ้านเรา
ๆ ครับ
อ่า
ที่มหาสารคาม
ใช
ฮะอุ๊ย
่
ลืมไปบอกชื่อ ตายเลย <laughs>
โควิดท่านผู้ชมอ่าคนสัญจรอย่าออกมากจังหวัดมหาสารคาม
คือ คือวิธีการ ไอ้ ของหญ้าหวานอะนะ เกี่ยวกับบำรุงหรือว่ารักษาช่วยบำรุงโรคตับเนี่ยเป็นไงครับ
คือคือจริงๆแล้วนะครับ
คือใช้ ต้มหรือเปล่า?
ใช้ต้มหรือแบบทำเป็นชาชงดื่มก็ได้คนสัญจรคือใบหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะหย่อนลงแก้วแก้วน้ำประมาณแก้วหนึ่งที่ร้อนๆได้
อืม มันเพิ่มความหวานเหรอ?
เพราะ มันเพิ่มความหวานและลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ยังไม่พอลดไขมันในเลือดสูงอีกยังไม่พอเพราะอย่าลืมนะว่าโรคตับเนี่ยเกิดจากไขมันพอกตับด้วย
อา <chuckles> ใช่ หลาย ๆอย่าง
นะครับ และทีนี้มันก็จะไปบำรุงตับ
อื
ให้ตับเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้น
ม ครับ ครับ
และสมุนไพรที่จะต้องมาบำบัดรักษาอีกนะเกี่ยวกับโรคตับ
เออ ครับ
เคยตายไม่ยายปรกวันนี้ที่เราจะนำเสนอ
อืม ครับผมก็
เคยตายไม่ยายปกเราจะประมาณ สองถึงสาม ใบ
อืม
ในการต้มน้ำประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่ง
ครับ
คนสัญจรใบแห้งนะ
โอ้ ใบแห้งของเขา
เออแต่เราจะไปพาไปดูต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็มีเม็ดมีผลด้วย
อืม ครับ ก็
เออ
ก็ ก็วันนี้ก็นำเสนอ
บำรุงตับ
สองอย่าง
บำรุงตับและในการบำบัดรักษาโรคตับ
อืม
ท่านผู้ชม
นี่ครับ
คนสัญจรอาการเป็นยังไงมั่งคนที่เป็นโรคตับ
อืม พวกโรคตับเนี่ยจะปวดนะครับ
ตัวเหลือง
ปวดปวดสันหลัง
ตัวเหลืองตาเหลือง
ใช่
อ่าตัวเหลืองตาเหลืองท่านผู้ชม
อาการปวดก็ตรง
ซูบซีด
บริเวณที่ตับเขาอยู่แหละ
บริเวณเนี้ยนะครับ
<chuckles>
บริเวณเนี้ย
ครับผม
แล้วทีนี้ก็คือจะปวดบ่อยๆนะครับ
อืม ใช่ครับผม นั่งอยู่จะ
บาง
จะปวดขึ้นมา
บางคนนะ
อืม
ไขมันพอกตับ
อืม
เกิดจากการกินยาเคมีที่มากมาย
ใช่
มันก็เลยไปส่งผลที่ตับ
เยอะเกินไป ครับ
เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่ในการที่จะมาบำรุงตับ
อะฮะ
เราจะใช้หญ้าหวาน และบำบัดรักษาโรคตับตัวเหลืองซูบซีด
ใช่ครับ ตัวเหลืองตาเหลือง
โอ้โห
ก็ใช่หมดนะ
คนสัญจรเคยเห็นไหมตัวเหลืองตาเหลืองอะ
เยอะ บ่อยครับผม
มัน
<chuckles>
มัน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 เหลืองมากเลยนะ
ครับ
ไม่ดื่มก็เป็นได้
อืม คือจะไปโทษดื่มสุราระวังเป็นโรคตับ
แอลกอฮอล์ นะ
มันไม่เสมอไปนะครับ
จนทำให้เกิดอาการเป็นตับแข็งท่านผู้ชม
ครับ
เราจะใช้สมุนไพร หญ้าหวาน
อา
และ เขยตาย
เคยตายแม่ยายปก
ปรกนะท่านผู้ชมอ่ะ
อืม ครับผม เป็นเป็น
เราก็จะติดตามไปชมเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับผม
คือดูต้นไม้กันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้กัน สองอย่างนี่เป็นไง
ใช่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  เอาละท่านผู้ชมเราก็จะมาดูสมุนไพรในการบำรุงตับกันนะครับว่า เป็นสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือหญ้าหวานหรือสเตเวียนะครับเราก็จะใช้ใบสดๆหรือใบแห้งก็ได้นะท่านผู้ชมประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ใบนะครับ ลงในน้ำนะครับลงในน้ำร้อนนะครับสักประมาณหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็เราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วนะครับตอนเช้าหนึ่งแก้วตอนเย็นหนึ่งแก้วก็ได้ท่านผู้ชม นี่แหละก็จะสามารถบำรุงตับนะครับ ฟื้นฟูตับของเรานะครับให้แข็งแรงนะครับ เราใช้สมุนไพรสเตเวียหรือหญ้าหวานนะครับอันนี้โจได้ปลูกไว้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็ หญ้าหวานนะครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดท่านผู้ชมออกดอกซะแล้วนะครับ อันนี้ก็หญ้าหวานนะครับปลูกได้งามมากท่านผู้ชม มันชอบดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ แดดจะจัดนะครับหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยปลูกหญ้าหวานเนี่ยต้องกางสแลนไม่จำเป็นนะครับนี่แหละเราก็ได้เห็นมุมมองว่า หญ้าหวานนะครับมีลักษณะดอกเป็นอย่างไรนะครับดอกแก่เป็นยังไงอันนี้ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ตัดนะท่านผู้ชมมันก็จะตายลงกอเลยนะครับตายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเราตัดแล้วเวลามันงามมันก็จะเป็นลักษณะเงี้ยครับ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือโจตัดไปพักหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกนะครับผม มันชอบปุ๋ยขี้วัวนะครับ หญ้าหวานหรือสเตเวียนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมแดดออกนะครับอันนี้โจก็นะครับ ได้ทำการปลูกลงแปลงนะครับสำหรับหญ้าหวานในการบำรุงตับนะครับ ไม่ดื่มก็เป็นโรคตับได้ นะครับดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นโรคตับได้เช่นกันนะครับตัวเหลืองตาเหลือง เราจะใช้สมุนไพรหญ้าหวานในการบำรุงตับและก็ฟื้นฟูตับนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยม เอาท่านผู้ชมเราก็จะมาดูสมุนไพรที่ในการบำบัดรักษาโรคตับตัวเหลืองตาเหลืองผอมแห้งแรงน้อยซูบซีดนะครับ ก็คือสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือนะครับ ต้นเบี้ยต้นกล้าเขยตายแม่ยายปรกนะครับ มากมายนะครับที่โจได้เพาะไว้นะครับเราก็จะใช้ใบประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ใบนะครับในการต้มดื่มนะครับก็คือดื่มตอนเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะครับ ครั้งละประมาณหนึ่งแก้วนะครับก็จะไปสามารถที่จะบำบัดเกี่ยวกับโรคตับนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับอันนี้ก็คือต้นเบี้ยต้นกล้าแล้วโจก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมเกี่ยวกับ ผลของเขาเป็นอย่างไรต้นใหญ่เป็นอย่างไรนะครับ เอาท่านผู้ชมเราก็หลังจากที่ได้ดูต้นเบี้ยต้นกล้าของสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคตับนะครับก็คือเขยตายแม่ยายปรกนะครับเราก็จะมาดูใบกันชัดๆท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ผลกำลังสุกนะครับ ผลเขยตายแม่ยายปรกท่านผู้ชมโน่เห็นไหมนะครับ กำลังงามเชียวนะครับอันนี้กินมีรสหวานนะครับผม เขยตายแม่ยายปรกนะครับ สวยงามนะครับปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับและในการบำบัดรักษาโรคตับได้ด้วยในการ เอาใบนะครับใบแห้งๆไอใบสดอย่างเงี้ยไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ไปต้มน้ำดื่มนะครับ ประมาณสักสองถึงสามใบนะครับแต่วันนี้โจก็ได้ให้เห็นนะครับว่า ผลสุกเขาเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้เดือนกุมภานะครับเขาก็ออก เมล็ดบ่อยครั้งนะครับเดี๋ยวผมก็เอาจะเอาเมล็ดสุกๆเนี้ย ไปทำการเพาะอีกนะครับ เขยตายแม่ยายปรก ในการบำบัดรักษาโรคตับนะครับผม วันนี้ก็ได้มาเสนอแนะนะครับในการ ให้ดูว่าผลเล็กๆเขาเป็นอย่างไรผลสุกเขาเป็นอย่างไรนะครับ มันออกเป็นกระจุกเลยท่านผู้ชม สมุนไพรเขยตายแม่ยายปรก อืม ส่วนนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะท่านผู้ชมอ่าเราก็มาดูผลสุกเขานะครับ แล้วก็ผลที่กำลังอ่อนๆอยู่นะครับอันนี้ก็ ผลของเขยตายแม่ยายปรกนะครับแต่ส่วนที่เราจะนำไปใช้จริงๆก็คือใบนะครับใบไปตากแดดล้างน้ำให้สะอาดตากแดดให้แห้งนะครับในการ ต้มดื่มนะครับต้มน้ำดื่มในการบำบัดอาการตัวเหลืองตาเหลืองนะครับ เป็นโรคตับ นะครับโรคตับจะดีด้วยสมุนไพรที่อยู่ข้างกายของเราก็คือสมุนไพรเขยตายแม่ยายปรก คนสัญจรหลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปชมแล้วนะว่า
อา
ลักษณะใบของหญ้าหวานเป็นยังไงดอกเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
แล้วก็วิธีการใช้นะครับที่เราพูดมาเมื่อกี้นี่เนาะ
อะฮะ ครับผม
แล้วก็สมุนไพรเขยตายแม่ยายปกในการที่บำบัดรักษา
อะฮะ ครับ
นะครับในการเอาใบแห้งไปต้มนะครับประมาณ
อืม
สองถึงสาม ใบที่เราพูดกันมาแล้วเนาะ
ครับผมเมื่อตอนต้นคลิปเนาะ
อันนี้เรามาสรุปตอนท้าย ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็อยากให้ พี่ ๆ น้อง ๆ ที่ชมกันอยู่เนี่ย ดูลักษณะใบของเขยตายแม่ยายปลกเนี่ย แล้วก็
หญ้าหวาน
หญ้าหวานเนี่ยก็
อ่า
ก็มีสั่งพวกร้านต้นไม้ก็ได้นะครับ คือให้เขาสั่งมาให้เรา ถ้าเราไม่รู้สถานที่หรือแหล่ง
ใช่ใช่ใช่
ที่จะจะซื้อนะครับ
อย่างเราบอกกันแล้วว่าเคยตายไม่ยายปกเรามีต้นเล็กนะ
ครับผม
อ่ามีต้นเล็กส่วนหญ้าหวานนะท่านผู้ชมเวลาเราส่งไปหรืออะไรเงี้ยคนสัญจรมันก็การขนส่งเนี่ย
ใช่
บางทีเขาโยนเลยไง
ใช่ บางทีก็ลำบาก
เละตุ้มเป๊ะ
ถ้า อยู่ใกล้บ้านนะ จังหวัดไหนก็
อ่าฮะ
ไปสอบถามร้านขายต้นไม้ พันธุ์ต้นไม้ต่าง ๆ นะครับ
หญ้าหวานเคยตายไม่ยายปรก
อืม ครับผม
ไม่ดื่มก็เป็นตับแข็งได้ไม่ดื่มก็เป็นโรคตับได้ดื่มก็เป็นโรคตับได้
ใช่ๆ ทุกวัยก็เป็นได้นะครับ ไม่จะเจาะจงนะ
เอา เพราะว่าในการใช้ยาในการใน่การกิน
ใช อือฮึ
ไขมันเนี่ยโอ้ยไปพอกตับแล้วท่านผู้ชม
<chuckles> ครับ
นะครับ
อืม นี่แหละครับผม สุดยอด
โอเคนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์
กดไลก์กดแชร์
โจฮักนะสารคาม
กด คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ